สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์ใส่ขอบนะครับ ให้กับสิ่งของหรือว่าข้อความนะครับ เป็นแบบอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะใส่กี่ชั้นก็ได้นะครับปึ๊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 บอย่างนี้นะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์โดยใช้โปรแกรม Motion นะครับ จะทำไงไปชมกันเลยครับผมมาที่หน้าจอเรานะครับ ก็เปิดโปรแกรม Motion ขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ก็กดไปที่ไฟล์แล้วก็กด New นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้มานะครับ ให้เรามาคลิกตรง Final Cut Effect อันนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกขนาดนะครับ ของผมเองก็เลือกเป็น 1080p นะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยเอาที่เพื่อนๆชอบกันเลยนะครับ แล้วแต่งานของเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกเป็น 29.97 อันนี้นะครับ กด Open ไปเลยนะครับ มันก็จะได้หน้าต่างประมาณอย่างนี้ออกมานะครับ เป็น Effect Source อยู่แล้วก็มีกรุ๊ปอันนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปหาภาพหรืออะไรก็ได้นะครับ มาใส่นะครับ ผมเองก็เอาเป็นตัว รูปอันนี้ของผมนะครับ มาใส่เพื่อจะทดลองใส่ขอบนะครับ ก็ลากมันนะครับ มาวางตรง Effect Source อันนี้นะครับ ปิ้ง มันก็จะขึ้นหน้าผมอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็มากดที่คำว่า Inspector ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลื่อนปรับขนาดมันนิดนึงนะครับ ก็คือลดสเกลมันลงหน่อย ตรงนี้นะ ตรง Image อันนี้นะครับ Final Cut Placeholder อันนี้นะครับ ลดขนาดมันลงนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ เวลาเราจะใส่ขอบเนี่ย ก็จะเป็นการใส่ตัวฟิลเตอร์ให้มันนะครับ เราก็มาตรงแถบ Library อันนี้นะครับ หรือจะไปคลิกตรงฟิลเตอร์แล้วก็กดหาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะพิมพ์ search ไม่ได้เนาะเราก็มาตรง Library นะครับ แล้วก็มาตรงฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ คลิกไปหนึ่งทีก่อนนะครับ แล้วก็มาแถบ รูปแว่นขยายข้างล่างนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า outer นะครับเปลี่ยนภาษาก่อน outer glow อันนี้นะครับ กด apply มานะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับใน outer glow อันนี้นะครับ ให้เรามาจิ้มตรง inspector นะครับ พอเรากด apply มาปุ๊บเนี่ย จริงๆตัวหน้าจอ preview ของเราเนี่ย มันก็ขึ้นขอบเล็กๆแล้วนะครับ เนี่ยนะ เป็นขอบเหลืองๆแดงๆนะครับ แต่ขนาดมันอาจจะยังน้อยๆนะครับ เราก็มาซูมเพิ่มนะครับ กดไปที่ตรง radius นะครับ ปรับขนาดเพิ่มออกมา มันก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาปรับแต่งในนี้มานะครับ ก็ลดเพิ่มลดความ bright นะครับ แล้วก็เพิ่มลด range มานะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูมันจะมีสีอยู่2สีนะครับ เป็นเหลืองกับแดงนะครับ แต่เวลาเราใส่ขอบเนี่ย เราอยากได้สีเดียวนะครับ ก็ให้เรามาทำอย่างนี้นะครับ กดมาที่ก็คือทำการลิงก์มันนะครับ ก็คือเป็นการใส่ค่าแล้วกันนะคล้ายๆว่าดูดสีจากที่หนึ่งมายังอีกที่หนึ่งนะครับ ผมเองก็ขอเป็นใส่ขอบสีเหลืองนะครับ ก็คือดูดค่า inner นะครับ มาใส่ใน outer นะครับ เวลาเราจะคีย์คำสั่งพวกนี้นะครับ ก็มาจิ้มตรง behavior มานะครับ หรืออาจจะไป search ใน library เหมือนเดิมนะครับ ก็จิ้มที่ library นะ แล้วก็มาจิ้มที่ behavior ตรงนี้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างแถบ search เหมือนเดิมนะครับ เราให้เรา search คำว่า link นะครับ อันนี้นะ link อันเดียวนะ ทีนี้กด apply ไปเลย ปึ้ง มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกตรง inspector นะครับ แล้วก็ไปเปิดติ๊กถูกตรงลิงก์นี้นะครับ ทีนี้ก็มันก็จะมีให้ปรับแต่งนะครับ มันจะถามหา source object ก่อนนะครับ ให้เราเลือกเป็น effect source ตรงนี้นะครับ ลากมันมาวางก็ได้ หรือจะเลือกตรง to ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะ เลือกเป็น effect source ไปนะครับ จากนั้นนะครับก็มากำหนดพารามิเตอร์ให้มันนะครับ เพื่อนๆลองคลิกกันดูนะ ตรงนี้ก็ apply to เนี่ย เราก็มาคลิกเลือกเป็น filter นะครับ outer glow นะครับ แล้วก็ outer color นะครับ เพราะเราอยากจะดูดค่า inner นะครับ ก็คือสีเหลือง มาใช้เป็น outer ที่เป็นสีแดงๆ ส้มๆแบบนี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะ เลือกเป็น all มันจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้กำหนดซอสมานะครับ ซอสของมันเราก็มาคลิกนะครับ เลือกเป็น filter แล้วก็เลือกเป็น inner color อันนี้นะครับ กดปุ๊บ มันจะเปลี่ยนทันทีเลยนะ ปิ้ง เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นสีเหลืองทันทีเลย ทีนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลองปรับสีกันดูนะครับ วิธีปรับสีก็คือเรามาปรับตรง inner color อันนี้นะครับ นี่นะ พอเปลี่ยนเป็นขาวปุ๊บ อันนี้มันก็ขาวตามเห็นไหมครับ นี่นะ เปลี่ยนกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเป็นสีขาวไว้ให้เบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าที่เพื่อนๆใช้กันบ่อยๆ ก็มักจะเป็นสีขาวเนี่ยแหละนะครับ ก็คือไปตัดขอบประมาณนี้นะ โอเค เนี่ยนะ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ publish มันออกมานะครับ ก็ให้เรามาคืนค่าเดิมของมันก่อนนะครับ อันแรกนะก็คือ scale หรือ radius มันเนี่ย ก็คือตัวขอบนะครับ ผมก็แนะนำว่าลดลงมาประมาณ 5 ก็พอนะ แล้วเราค่อยไปปรับอีกทีหนึ่ง หรือจะใส่ 10 ไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค ประมาณ 10 แล้วกันนะครับ ทีนี้สีก็เอาเป็น default สีขาวนะครับ ทีนี้ก็มากดตรงท้ายมันนะครับ ตรง radius เนี่ย เราก็กดท้ายแล้วก็กด publish นะครับ ไอ้ตรงหัวลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ inner color นะครับ กด publish ไปนะครับ เป็นตัวที่เราเอาไว้ปรับสีได้นะครับ แล้วก็มาจิ้มตรง Effect Source ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงแถบ Layer อันนี้นะครับ แล้วก็มาตรง Scale ที่เมื่อกี้เราไป ลดขนาดไอตัว รูปของเราลงนะครับ ให้ปรับกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ 100 นะครับผม แล้วก็กดเคลียร์ด้านล่างทิ้งไปเลย ปิ้ง ประมาณนี้นะ แล้วก็มาเช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งที่ตรงโปรเจกต์เรานะครับ ว่าเราได้ Publish ออกมาแล้วจริงๆนะครับ ตรงนี้นะ ขอแก้คำอีกนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็น with นะครับ แล้วก็ inner color เนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นคำว่า color นะครับ แล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ ไฟล์ save as นะครับ แล้วก็เลือก ว่า Effect เราจะให้ชื่ออะไรนะครับ ของผมก็เลือกเป็น ipitch นะครับ แล้วก็ธีมเนี่ยก็ขอเป็น iPitch Studio ชื่อ Effect เป็น outline นะครับ outline ipitch แล้วกันนะครับ กด publish ไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังแบบว่าไม่ได้มีตัวโปรแกรม Motion นะครับ ก็ ผมก็จะทำ export ออกมานะครับ เป็นลิงก์เอาไว้ให้โหลดนะครับ ก็ไปโหลดกันได้ในเว็บไซต์ของผมเองนะครับ แล้วก็สามารถเอามาลงนะครับ ก็คือ กด extract ออกมานะครับ แล้วก็คือโหลดไปได้ไฟล์อะไรนะครับ extract ออกมานะครับ เอาให้มันมีโฟลเดอร์ชื่อว่า ipitch นะครับ copy folder ipitch เนี่ยนะครับ ipitch นะครับ แล้วก็ เอาไปวางไว้ในตรง motion template ในตัวโฟลเดอร์ effect นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครลงไม่เป็นนะครับ ก็ไปดูย้อนคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ กดตัว i ข้างบนตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ก็กลับไปที่ Final Cut ของเรานะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ข้อความอันใหม่นะครับ เพื่อนๆก็ มากด Ctrl T นะ สร้าง Title ใหม่ขึ้นมานะครับ ทีนี้แก้ไขข้อความกันเลยนะครับ ผมก็จะใส่คำว่า ทดลองนะครับ ใส่ขอบ ประมาณนี้นะ เลื่อน playhead มาวางนะ ขนาดปรับขนาดมันนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสีนิดนึงนะ เปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนตรง face นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยอย่างนี้นะ ทีนี้นะครับก็ในแท็บ Effect Panel ตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ มา เลื่อนไปหาคำว่า ipitch นะครับ ก็คือเป็นโฟลเดอร์อันนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ ก็จะมีคำว่า outline ipitch อยู่นะครับ ก็ลาก Effect อันนี้มาใส่นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีขอบสีขาวออกมาให้เลยนะครับ เราสามารถมาปรับแต่งนะครับ ก็คือมาจิ้มตรง Movie Inspector ตรงนี้นะครับ เอ้ย Video Inspector นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มาเลื่อนปรับขนาดกันได้นะครับ ในนี้นะ สีก็เปลี่ยนสีตรงนี้ได้นะครับ อย่างเอาเป็นสีน้ำตาล สีเขียว สีอะไรนะครับ ใส่เปลี่ยนได้เลยนะครับ ตามนี้เลย โอเค ถ้าเกิดใครจะใส่เป็นแบบว่าขอบหลายๆชั้นนะครับ เราก็แค่ลากตัว outline อันนี้นะครับ เอฟเฟกต์มาวางทับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีมันนะครับ เนี่ยนะ แดงขาวแดงนะครับ จะกี่สิบชั้นเราก็จัดไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็เป็นจะประมาณนี้นะครับสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ขั้นตอนไม่ซับซ้อนใช้ได้เอง แล้วก็ฟรีๆด้วย โอเคสำหรับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม